สวัสดีครับ พบกับผม SHIRO MOE GAME นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคอมโบตามคำขออีก เช่นเคยนะ จะอยากรีวิวของใหม่ใจจะขาดของเพื่อนผมนี่ ของเพื่อนผมช่องจับโยนี่ของมาถึงนานแล้วนะครับ ไปดูช่องเพื่อนผมได้ แต่ของผมนี่ยังเลย แต่ว่าผมกับเพื่อนอยู่คนละจังหวัดกันด้วยตอนนี้นะครับ ผู้ชนะในคอมโบที่แล้วได้แก่ไทเรโนบีส170บรอนนั่นเอง ต้องมาพบกันกับ ร็อกโกเรม 960 เทป เล่นกัน 7 แต้มนะครับ ผมจะชูดไทเรโนก่อนนะ เพราะว่าเป็นแต่งเป็นบิดสตามิน่านะครับ 1-0 ไทเรโนนำไป Bird Finish Elegance Muscle 2-1 2-2นะครับ เฮ้ย หลุดมือหลุดมือ อันนี้จับไม่เต็มแรง 2-2 อยู่นะ Extreme Finish 5-2 นะครับ ล็อกโกเลม ตัวเบาแต่ดีดแรงอยู่นะ เฮ้ย เอาวะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไดโนเสาร์กระโดดกลับมาตายแต้มเดียวนะฮะ กลับมาตายหลัง 6-2 3-6 Burst Finish เก็บไปหนึ่งศพนะครับ ผู้ชนะล็อกโกเลม ตัวต่อไปที่เจอกับล็อกโกเลมคู่นี้ผัดกันชูนะครับ ไนท์เมล160 plus อยากจะบอกว่า ไนท์เมลส่วนตัวนะส่วนตัวมองไนท์เมลกับ160นะครับ ไม่ค่อยเข้ากันเพราะดูมีจะอยู่มุมที่ มันจะไม่ใช่อยู่มุมอย่างมุมเนี้ยหรือมุมเนี้ย มันไม่เข้ามุมตรงกลางพอดีมันจะเป็นมุมเหลื่อมๆนะฮะ แปลกๆฮะแต่ว่าไนท์เมลจะเข้ากับพวกตระกูล 0ที่มี3แง่งหรือตระกูล9อันนั้นไนท์เมลจะเข้าเหลี่ยมกว่า โอเคผัดกันชุด7แต้มนะฮะ เบสป้องกันฮะแต่งเป็น balance กับ attack ร็อกโกเรมนำไปครับ1-0 Extreme Finish 4-0เอา วันนี้ไต่กันแรงฮะ3-4งงเลย6-3ครับ ผู้ชนะยังเป็นร็อกโกเรม ตัวต่อไปนะครับที่จะมาเจอกับร็อกโกเลมเขาขอมาเป็น BX 38เขาพิมพ์มาอย่างนั้นเลยเนาะ BX 38เป็นสต็อกเลยแล้วกันนะครับในไหนขอมาแบบนั้นแล้ว คิมสันการูด้า470 ทรานพรอยนะฮะ เป็นที่สามารถเปลี่ยนความสูงได้ ล็อกโกเลมได้ไปนะครับ 1-0 เชียร์คิมสันไม่ใช่อะไรเมื่อกี้ โอเค อันนี้มันปรับให้เองนะ เมื่อกี้ชุด รอบแรกชุดต่ำ ปรับสูง รอบสองชุดสูง ปรับต่ำ เอ้ย รอบสองต่ำ ปรับสูง มันปรับให้เองนะฮะ บิดควบคุมยากนิดนึง 2-0 น้องต้องเป็นคอมโบแล้ว ฐานพอยต์เล่นยากจริง ยากนิดเดียวก็ได้ 3-0 6-0 เอาหน่อยการูด้า เฮ้ย กระชาก เป็น 3-6 โอเค ได้แต้มแล้วค่อยชั่ว เฮ้ย คิมสัน 4-6 ซอกคอโบเก้าเรื่องเหมือนกันนี่นะ โอเค เป็น 7-4 นะครับ ผู้ชนะได้แก่ ล็อกโกเลม แล้วล็อกโกเลมยังมีคิวอีกนะเนี่ย คอมโบอื่นนะฮะ ตัวต่อไปนะครับ ไวเวิร์น พิตานไวเวิร์นโฮรี่ 960 คลิก คอมโบสีสวยมาก ผัดกันชุด เบดีเฟนส์แต่ง balance ทั้งคู่ 1-0 โฮลี่ไวเวิร์นไอไวเวิร์นโฮลี่เป็นฝ่ายนำ 1 เท่า 2-1 อ้าว ไวเวิร์นบินสมชื่อ 4-2 เอ้า โอ้ยตามไปซ้ำ 4-2 เป็น 5-4 ดุจริงๆไวเวิร์นโฮลี่สมกันแล้วที่เป็นไวเวิร์นบิน Extreme Finish จบไปแบบคมๆเลย ไวมาก อู้ล็อกโกเลมโหดจริงๆ เบเบาก็ตึงได้นะฮะ คู่ต่อสู้ตัวต่อไปนะครับ คือตัวปิดฉากในคลิปนี้แล้วได้แก่ ดรานบลัสเตอร์ 160 แต่งเป็นรัสนะครับ รอบที่แล้วเป็น 18 รอบนี้ 16 ตัวตีสุดแกร่ง 2-0 ดรานบลัสเตอร์ over finish อ้าว โกเลมไปไม่กลับ 4-0 อันนี้โกเลมไปเองนะ 6-0 เอ๊ะ บทจะไปง่ายก็ง่ายเกิน ตอนแรกกระโดดกลับมาแล้วนะ โดนดันบัตรซ้ำนะฮะ1-6 ฉันจะโชว์สิ่งที่มองไม่เห็นให้ดูเป็นฝันตา อ้าว เดี๋ยว จบกันไปแล้วนะครับ ผู้ชนะคือดันบาสเตอร์160ลัสนั่นเอง ผมขอแถมคู่นี้3ลูก แถม3ลูก รู้สึกคาใจชูดันบัตเตอร์ก่อนด้วย ทำไมดันวิ่งไม่ดีซะงั้น ก็วิ่งดีก็วิ่งได้นี่นา เห็นไหม ชุดดีๆก็ชนะ ทำไมตอนเล่นเมื่อกี้ก็ว่าชุดดีปกติแล้วนะ สงสัยดวงอยากให้เปลี่ยนคอมโบ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผู้ชนะในคลิปนี้นะครับ คือ Dran Buster 160 Last นั่นเองนะครับ ส่วนเมื่อกี้แถมไป 3 ลูกเนาะ แล้วพบก่อนถ้าชอบนะครับ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็เม้นขอคอมโบกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคอมโบจะรันให้เรื่อยๆนะ